สวัสดีครับ ถ้าโรงเรียนอยากจะ present ในวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้ต้องทำยังไงบ้างนะครับ ขออธิบาย template แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ <clears throat> หลักๆเลยก็คืออยากที่จะให้โรงเรียนนะครับลองคิดหัวข้อแล้วก็ทำตาม process design thinking พร้อมกับทำ prototype เหมือนกับตอนที่มาที่มช.นะครับ ก็ขั้นตอนก็ตามนี้เนาะหนึ่งก็คือเราก็เริ่มที่การสร้าง persona ก่อนนะครับ ก็อยากให้เลือกตัวแทนนะครับของคนที่เป็นกลุ่ม user ของปัญหาที่เราต้องการจะแก้หรือนวัตกรรมที่จะทำเพื่อเนาะมีรายละเอียดนะครับ ตามกล่องนะต่างๆนะครับ ที่เราเคยทำไปในค่ายแล้ว ฉะนั้นก็ลองใส่ข้อมูลตรงนี้มาให้หน่อยนะครับ เสร็จแล้วอันที่ 2 ก็คืออยากให้ทำเรื่องของตัว problem statement นะจุดประสงค์ก็คือเพื่อให้แน่ใจว่าเราเข้าใจนะครับปัญหาที่เราต้องการที่จะแก้หรือสร้างนวัตกรรมจริง ๆ ก็โดยทั่วไปรูปแบบของ problem statement นี่ก็คือเราจะทำอย่างไรเพื่อช่วยใครเนาะตืดๆนะครับสีเหลืองเนี่ยให้ ทำ action บางอย่างได้ แล้วก็เพื่ออะไรยกตัวอย่างนะ เช่นสมมุติเรื่องน้ำท่วมเนาะ ก็เราอยากที่จะทำ อย่างไรเพื่อช่วยอาจารย์โรเจอร์นะครับให้ ทราบ ว่าน้ำจะท่วมแล้วเนาะเพื่อให้อาจารย์โรเจอร์มีเวลาเตรียมตัวรับมือน้ำท่วมได้ทันอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างของ problem statement นะครับ อันนี้ก็ลองไปทำดู ก็ ต่อไปนะครับ หลังจากมี problem statement แล้วก็คือให้ระดมไอเดียใช่ไหมเหมือนที่เราทำที่ค่ายเลยนะครับ ก็เอานักเรียนนะครับ มาระดมความคิดกันทำยังไงดีทำยังไงดี post it ติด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 เนาะ ก็อันนี้ก็อยากให้เห็น process ถ่ายรูปมาหน่อยตอนระดมไอเดียนะครับ มีการใช้ post it เขียนใส่กระดาษหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จดไอเดียนะครับ ช่วยถ่ายรูปบรรยากาศมาให้ดูนิดหนึ่ง เสร็จแล้วก็จากไอเดียทั้งหมดที่คิดมาก็ลองเลือกมา2ไอเดียนะครับ ว่าอันไหนที่ว้าวนะครับ ชอบมากนะครับ ไม่เหมือนใครอะไรเงี้ยเนาะก็1กับ2คืออะไรอธิบายให้เราฟังเสร็จแล้ว หลังจากนั้นครับก็เลือกมา 1 ไอเดียว่าตกลงอยากจะทำอะไร แล้วก็ทำเป็น prototype mock up ขึ้นมานะครับ ก็ถ้าใช้ GoGo Board มีการใช้เซนเซอร์ mock up ได้ก็ดีนะครับ เสร็จแล้วก็แปะรูปลงมาเนาะอธิบายนิดนึงด้วยนะครับว่าทำไมถึงเลือกไอเดียนี้มาทำ พอเสร็จนะครับได้ mock up เรียบร้อยนะครับหรือ prototype เนี่ยเราก็เอาไปทดสอบใช่ไหมครับ ไปรับ feedback จาก user โดยใช้ตัว feedback grid นะครับที่เราฝึกไปแล้วใช่ไหมมี 4คำถามใช่ไหมครับ ก็คือ เขาชอบอะไรนะครับ เขาคิดต่างยังไงนะครับ มีคำถามอะไรเกี่ยวกับงานของเรา มีข้อเสนอแนะอะไรเนาะ โอเคครับ ก็ list ตรงนี้มา หลังจากนั้นนะครับก็เอาไอเดียแล้วก็มาปรับนะแนวคิดของ prototype เรา นะอันนี้โน้ตว่าเป็น option นะครับ ใครที่จะทำ2รอบก็ทำได้นะ ก็คือไปคุยแล้วได้ไอเดียแล้วมาปรับ prototype ของเรานะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปถามอีกรอบหนึ่งนะแต่ย้ำว่าอันนี้เป็น option ถ้าทำไม่ทันเนาะเวลาน้อยไม่เป็นไรทำรอบเดียวก็ได้นะครับ เสร็จแล้วอย่างสุดท้ายที่อยากจะให้มี present นี่เป็นไฮไลท์เลยนะครับ ก็คือตัว prototype ที่เราคิดจะรับทุนทำจริงนะครับ คือถ้ามา present นะครับ ก็แปลว่า เราอยากที่จะแปลงเจ้าไอเดียที่เป็น prototype ของเราเนี่ยให้เป็นต้นแบบนะครับของจริง ใช่ไหมคือถ้าจะทำเครื่องวัดน้ำ ระดับน้ำท่วมอะไรเงี้ยก็คือ ถ้ามา present แล้วขั้นต่อไปก็คือจะลองทำต้นแบบของจริงเลยนะใช้อุปกรณ์วัดจริงอะไรจริงนะครับแล้วก็เอาไป test นะครับเพราะฉะนั้นในการที่จะทำตรงนี้ได้เนี่ยก็อยากมี 5 ข้อนี้ครับก็คือรูป prototype เนี่ยหมายถึงวาดมาเนาะว่าถ้า prototype นี้ทำเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงจะเอาไป ถ้าเป็นวัดน้ำท่วมก็คือจะไปติดสะพานยังไงเนาะตัวหนีบมันจะต้องมีอุปกรณ์มีสายไฟแล้วมันจะไปต่อ GoGo Board ตรงไหนอย่างไร เพื่อให้มองเห็นนะครับข้อ 2 ก็คืออุปกรณ์ที่ต้องใช้มีอะไรบ้าง เนาะ ถ้าสามารถที่จะดูสถานที่ติดตั้งใช้งานจริงได้เนาะถ้าเป็นแปลงเกษตรก็หน้าตาแปลงเกษตรเป็นยังไงเนาะ พื้นที่จริงๆเนาะถ่ายรูปมาให้ดูนะครับ เสร็จแล้วก็ข้อ4เนี่ยเป็น checklist ของฟังก์ชันนี้ก็คือหมายถึงความสามารถของระบบที่จะต้องทำได้นะครับระบบจะสามารถวัดระดับน้ำได้ หรือระบบจะรดน้ำอัตโนมัติตั้งเวลาโน่นนี่นั่นมันจะมีอะไรที่สามารถ ทำงานได้บ้างนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อ 5 ก็คือแผนทดสอบการทำงาน คือถ้าทำเสร็จแล้วไปติดตั้งเรียบร้อยอะไรเงี้ยจะ test ยังไง ใช่ไหมซึ่งการ test มันมี 2 อย่างนะครับก็คือ test ทางเทคนิคใช่ไหมครับว่ามันใช้งานได้ จริงตามที่ดีไซน์ไว้หรือไม่ใช่ไหมครับมันวัดระดับน้ำได้จริงไหมหรือมันลดน้ำอัตโนมัติได้จริงไหมหรือมันอะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนข้อ B เนาะข้อที่2เนี่ยนะครับก็คือเป็นการทดสอบการใช้งาน ก็คือการรับ feedback นั่นแหละใช้ feedback grid นะครับเหมือนเดิมก็คือคราวนี้ให้ user มาดูของจริงใช่ไหมแล้วก็แสดงความคิดเห็นรวบรวมมาแบบนี้ครับฉะนั้นก็กรอบของการ present ในวันที่ 9 ก็มีแบบนี้ ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถที่จะถามทีมงานได้ ขอบคุณมากครับ หวังว่าจะได้เจอกันในวันที่ 9 นี้ครับ สวัสดีครับทุกท่าน